สวัสดีครับ ผมซีดานส่งเอ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจตากล้องสายลุย วันนี้เราอยู่กันที่ โรงเรียนใครไม่รู้ วันนี้จะพามาชมรถอีกคันหนึ่งของพี่แบงค์นะครับ ที่ทำอะไรมาบ้าง ก็ไม่รู้เหมือนกัน ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe ในช่อง YouTube ด้วยนะครับ งั้นเราไปชมพร้อมๆกันเลยดีกว่า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วนะพี่แบงค์ วันนี้จะพามาชมรถคันไหนพี่
แน่นอน วันนี้พามาดูดีมครับ ดีมของอายึดเข้ามา อาเขาไม่ใช้เลยเอามาใช้แทน
อ๋อ
อ่า เอามาปั้นใหม่
ปั้นใหม่ ปั้นใหม่เป็นแบบไหน เป็นตัว เป็นรูปร่าง เป็นอะไร
ก็สไตล์แบบว่าวิ่งอะไรดีกว่า รถรับซื้ออะไร พี่พี่ขายอะไรมือสองเลยไง เออ พี่ก็รับส่งวิ่งส่งอะไรแค่นี้เอง
อ๋อ แล้วมีขายเมียมือสองไหมพี่
อยากจะมีเหมือนกันนะ
บ้าบอมาเราไปชมรถกันเลยดีกว่า
โอเคครับผม
ไป อันนี้เป็นดีมตัวเก่าวะเนี่ย
ครับตัวเก่าตัว ร้อยยี่สิบห้าซีซีครับ เครื่องตัวเดียวกันกับ
อ๋อ
ร้อยยี่สิบห้า เลย
อ๋อ คันนี้ร้อยยี่สิบห้าซีซี
ใช่ครับ
สีก็ยังเป็นสีเดิมนะ
อันนี้เป็นชุดชุดสีเดิมเลย มันยังไม่ได้เปลี่ยนยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไร คือมาแบบนี้เลย
แต่มีแค่เปลี่ยนแค่บังโกล
อ่าเปลี่ยนเราแค่จัดภายนอกให้มันดูดีขึ้นมาหน่อยนึง
อื
ใช่ครับ
ม ก็มีรอยแตกรอยอะไรต่างๆนี่ไง
อ่าจะมีรอยแตกปกติครับ
แต่เป็นของเดิม
ธรรมดาชุดสีเก่า ใช่ครับ อันนี้ไม่ใช่เดิมนะ อันนี้มันเป็นแบบว่าตอนแรกมันเป็นดำเป็นชุดดำพี่เปลี่ยนมาเป็นดิสไง
อ๋อ
อ่า
รถพี่เปลี่ยน รถพี่ตอนแรกเป็นดำ
ใช่ใช่มันเป็นดำมา แล้วคราวนี้มันเป็นรอยแตกตรงนี้พี่ก็เลยตัดใส่ปั๊มล้อปั๊มบนไปเลยจบ
อืม อืม รถวิ่งอะไร
ใช่ครับรถวิ่งอะไร เอาไปซื้ออะไรซื้อกับข้าวอย่างนี้
แหม ถ้าทำอีกนิดนึงก็จะสวยนะหมายถึงเปลี่ยนชุดสีอ่ะ
อ๋อใช่ใช่ใช่
มัน มันไอ้นี่ไปซีดไปหน่อยนึง
ไม่นะไม่สีนะ สีเข้มนะอันนี้มันเป็นสีบอลดำนะ สีเหมือนตอนโซนิกจำได้ปะ
บอลดำ อ๋อ
เออ สีเหมือนโซนิกเลยเนี่ยเขาเรียกสีควันบุหรี่หรือบอลด
ทำเองเนาะไง
ำไม่ไม่ทำเองมันสีสีมาอย่างนี้เลย
อ๋อ อย่างนี้เลย
อ่าสีมาอย่างนี้เลยตามตรงตรงทะเบียนเป๊ะ
ตรงสภาพตลอ
ใช่ใช่
โคนหน้าก็เป็นสีดำ
ใช่ อันนี้บาโกน่าเบิกมาใหม่
เบิกแท้ปะ
อันนี้ของของเทียมไม่แท้ครับ ราคาถูกๆสามร้อย
อืม สามร้อยบาท
อ่า
นะ ชุดหน้าก็เป็นล้อบันไซ
ใช่ครับบันไซเหมือนเดิม
หนึ่งสองหรือหนึ่งสี่
หนึ่งสองหน้าหลังเลย
หนึ่งสองหน้าหลัง
ใช่รถวิ่งอะไรใส่ถึงสองเท่ปะล่ะ
เอ้าทำไมถึงใช้หนึ่งสอง
คือชอบล้อเล็ก
ชอบล้อเล็ก
ใช่เราเป็นคนที่ชอบล้อเล็ก คือถ้าเกิดล้อมันใหญ่ใส่ยางปุ๊บมันก็จะดูขอบมันขอบมันก็จะล้นออกมาขอบยางขอบล้อมันจะล้นออกมา มันจะไม่สวย
อ๋
เออเราเป็นคนที่ว่าเราใส่สไตล์ยางเล็กเราก็ต้องเอาล้อเล็กตามยาง
แล้วถ้าใส่ล้อเล็กอย่างนี้ใส่ยางเล็กนี้ไม่กลัวยางตรงยางแตกยางรั่วบ้างเหรอ
ถามว่าแตกไหมมันเปอร์เซ็นต์แตกน้อยนะ
อ่า
เออเปอร์เซ็นต์แตกน้อยเพราะว่าเราไม่ได้ว่าซ้อนสองซ้อนสามอะไรเราวิ่งอะไรขี่อะไรใส่ตะกร้าหน้าใส่ไอ้รัดสายข้างหลังมา
อ๋อ
ไม่ มันไม่แตกอะขี่มาตั้งนานแล้วยังไม่แตกเลยเนี่ย
ยังไม่แตกเลย
ใช่ที่ขี่มาเกือบเป็นเดือนแล้วยังไม่แตกเลย
ล้อบันไซนี่ซื้อมาตั้งนานยังใช่
อันนี้ซื้อมารถมาได้ประมาณสองเดือนเพิ่งมาเดือนกว่าๆเองล้อเนี่ย
อ่าราคาเท่าไหร่ที่ซื้อมา
มือสองนะคันนี้
มือ
อะไรมือสองหมดเลย
ล้อติดมาเหรอ
เฮ้ก็พี่ซื้อมาใหม่หมดเลยล้อมันมาล้อเดิมอะไรเดิมหมดเลยที่เนี่ยล้อมือสองดุมมือสองดิสมือสองโช้คมือสองคือมือสองหมดเลยทั้งคัน
อ่า ก็สรุปว่ารถคันเนี้ย มือสอง
ใช่รถมือสองแล้วก็อะไหล่มือสองด้วย
อืม
อ่าเราไม่เน้นว่าไม่จำเป็นต้องเน้นอะไหล่มือหนึ่งเอาแค่ที่ว่าเอาที่เราซื้อได้และอะไหล่มันพอสวยอยู่
อืมโอเค
อืมอันเนี้ย ถามว่าสวยมันก็สวยนะล้อมันยังสวยอยู่
สวย ใช่
เออพี่ก็ซื้อมาแล้วไปขึ้นใหม่ทำสีดุมใหม่ไอ้ดิสนี้ได้มาก็เอาไปขัดใหม่ให้เอาสนิมออก
จาน อ่า
เออมันก็ดูดีขึ้นมาไม่ใช่ว่าเราต้องเป็นเราต้องจะเป็นว่าต้องซื้อมือหนึ่งใช่ป่ะล่ะ
ราคาบอกได้ไหมว่าซื้อมาประมาณเท่าไหร่มั่ง
ทั้งคันนะหมดไม่เกินห้าพัน
ทั้งคันเนี่ยนะ
ใช่หมดไม่เกินห้าพันอะไรที่ซื้อไป เนี่ยอ่ะล้อคู่หนึ่งสามร้อยบันไซอ่ะหาซื้อที่ไหนได้มือสอง
อืม ไม่มีดิ
อ่าไม่มีดุมหน้าหลังสี่ร้อย
อ่า
เจาะมาพร้อมอย่างเงี้ยอ่ะซื้อต่อพวกพวกกันอ่ะเจาะอย่างเงี้ยอันเนี้ยเจาะเองเนี่ยขัดเองเลยเนี่ยแล้วเราอ่ะแต่มันเจาะมาแล้วเราก็มาขัดเป็นร่องๆให้มันดูสวย
อืม
แล้วก็ทำสีเองหน้าหลังเหมือนกันหมดเลย
อืมมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมากก็เป็นตามสไตล์รถส่งอะไร
อืม ใช่รถวิ่งอะไรมันก็จะเน้นอะไรที่ว่าเอาแค่สวยไม่เอาแรง
อ่าก็เปลี่ยนจากดำเป็นดิส
ใช่เปลี่ยนจากดำเป็นดิสอ่ามันจะดูสวยกว่าเราไม่ชอบดำไงดำเบรกไม่อยู่พูดเลย
แค่นั้นเอง ใช่ แล้ว แล้วแต่คนชอบด้วยไง
อืมใช่
มามีอะไรอีกพี่บอกผมเลยดีกว่าเพราะผมก็ไม่รู้ว่าพี่เปลี่ยนอะไรมาบ้างเพราะว่า
อันนี้ก็เปลี่ยนท่อครับ
อ่า
ท่ออันนี้เป็นท่อดีมซูเปอร์คัพตัวใหม่
รีวิวครับตัวใหม่
อ่าใช่ถ้าเกิดเป็นตัวอันเก่าใช้ท่อเวฟร้อย
เรียบร้อยอ๋อ
อ่าจะเป็นท่อแบไปอย่างนี้แล้วเป็นท่อเงา
อ่า
อ่าแต่อันนี้เราเรามาใส่ดีมท่อดีมตัวตัวใหม่
ใช่ ครับ
มันจะดูสวยกว่าแล้วอันนี้เป็นท่อผ่าหมกไม่ได้ผ่าดังเอาไว้ขี่ซื้อของ
ราคาที่ซื้อมา
สี่ร้อยครับใบนี้
ซื้อเฉพาะใบหรือเดินคอด้วย
ทั้งใบเลยเนี่ยสี่ร้อย
อ๋อ
อ่า
มือสอง
มือสองเนี่ย
มือสองอีกแล้ว
มือสองอะไรมือสองอย่างเช่นอาร์ม
อ่า
อาร์มดำคลองเตยเนี่ยมือสองพี่ซื้อมาสี่ร้อย
สี่ร้อย
ใช่อาร์มดำคลองเตยอาร์มอาร์มของน้าดำอ่าแล้วก็โช้ค วาย เอส โช้ค วาย เอส นี่ฟรี
ฟรี
เอาโช้คเดิมเราไปสับ
ไปขโมยเขามาป่ะเนี่ย
เฮ้ยมีขโมยอันเนี้ยเอาโช้คเดิมโช้คเดิมเหมือนของเวฟร้อยสิบธรรมดา
อ่า
อ่ามันเป็นสีขาวเราไปสับ เอาไปสับมาไม่บวกตังค์โช้คฟรีอ่าแต่ถามว่า
อ่า
วาย เอส แท้มันไม่มันไม่แท้อยู่แล้วล่ะใครจะมาเอาของแท้มาสับง่ายๆอยากอะเห็นปะดุมดุมหลังดูเป็นดุมเจาะเรามาขัดร่องเองแต่ละงานนะงานฝีมือตัวเองนะ
อืม อ่ะทำเอง
ใช่
สร้างเองแต่ก็ของมือสอง
ใช่ ใช่ของมือสองครับ
จับ จับต้องได้
จับต้องได้ทุกคน
สเตอร์ที่พี่ใช้อ่ะ
สเตอร์อันนี้เป็น
ใช้ เท่าไหร่
สิบสี่สามสิบครับเพราะมันเป็นรถเดิมยังไม่ได้ทำลูกทำอะไร
สิบสี่สาม ไหวเหรอสิบสี่สามสิบเนี่ย
ก็วิ่งได้อยู่ร้อยหนึ่งร้อยร้อยขวาร้อยสิบอ่ะเต็มที่ได้แค่นี้
วิ่งคนเดียวหรือซ้อนสอง
คนเดียวเนี่ยนั่งขี่ธรรมดาเนี่ยร้อยหนึ่งร้อยสิบธรรมดาไม่ถึงร้อยยี่ร้อยสี่อะไรก็ขนาดนั้นหรอก
อืม อันนี้อาร์มพี่ได้เจาะมาใหม่ปะ
ไม่เจาะ arm เป็น arm ของน้าดำ arm เดิมของน้าดำเลยมาตรงนี้เลย
อ๋อมาตรงนี้เลย
อ่าเนี่ยเนี่ยสภาพมือสองมันก็จะแบบนะมีลงมีรอยธรรมดาอยู่แล้วของมือสอง
ผมก็งงอยู่ไงว่าทำไมมันมีรูเจาะด้วยรูเจาะเพิ่ม
อืม อ๋อ ไม่ใช่ครับไม่ใช่มันมาเป็นรอยอย่างนี้มันมาเป็นรอย
อ๋อสภาพก็เดิมๆ
ใช่ครับเดิมเดิมทุกอย่างคันกงคันเกียร์ขาตั้งดูขาตั้งดิยังทุเรศอยู่แล้ว
ไม่มีอะไรมาก อืม และ item เลยเนี่ยขาตั้ง
และ item เลยของสิบห้าปีเนี่ยเอารถสิบห้าปีนะเชื่อไหม
สิบห้าปีเหรอ
อ่ารถสิบห้าปีอาซื้อมาตั้งแต่มือหนึ่งเลยคันเนี้ยสิบห้าปี
โอ้โห
เออแล้วพี่มาบูรณะใหม่ค่อยๆทำไปเราไม่ต้องรีบหรอก
แล้วคิดว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอีกไหมคันเนี้ย
คันนี้ว่าจะทำสักห้าเก้าชักสามแต่ยังไม่ทำดีกว่ารอแบบว่าเราฟูจริงๆเออรอรถคันนี้มันแบบพร้อมจริงๆเราก็ค่อยลงทีเดียว
อืม อ่าแต่เครื่องเป็นเครื่องเดิมใช่ไหม
อันนี้เครื่องเดิมครับเครื่องตัวเดียวกันกับร้อยยี่สิบห้า
แล้วไส้ไหนได้ทำเปลี่ยนอะไรบ้างบ้างปะ
คันนี้เอาตรงๆเลยคือแคมตัวเดียวกับคาบูเอ็นโปหนึ่งใบ
แคมตัวเดียว
ใช่
อ้าวอ๋อตัวเก่าไม่ใช่หัวฉีดแต่เป็นคาบู
อ่า เป็นคาบูครับคันนี้คือคาบูร้อยยี่สิบห้าคาบู
อ๋อ
ก็ถึงบอกไงเครื่องตัวนี้เครื่องร้อยยี่สิบห้าเครื่องตัวเดียวกัน
อ่า
อ่าแล้วตัวนี้เป็นคาบูพี่ใส่คาบูเอ็นโปไป
ไหนมีให้เห็นไหมผมขอดูหน่อย
ใบนึง เออเนี่ยเนี่ยคาบูเอ็นโป
อ๋อนี่ไงคาบูเอ็นโป
อ่า ใช่คันนี้ก็เหมือนแคมท่อเตอร์เพิ่มคาบูมาใบนึง จบแค่นั้นนะครับ
อืมแคมจากที่ไหนอะพี่
มือสอง
มือสองก็เหรอ
ใช่แคมมือสองเลยแคมลูกเดิมแต่งธรรมดาเนี่ยซื้อมาสี่ร้อยแคมตัวเดียว
ไปเอาจากที่ไหนมา
เฮ้ยไม่ใช่สี่ร้อยแคมตัวนี้ซื้อมาสองร้อย
สองร้อย
ใช่แคมสองร้อย
โอ้ทำไมมันถูกจัง
ขาวิ่งไหมก็ร้อยร้อยกว่ามันมีอยู่แล้วร้อยกว่านั่งแบบยาวๆก็ร้อยยี่อ่ะที่
ร้อยกว่า อ๋อไม่ธรรมดาจริงคันนี้
อ่าก็ถามว่าไม่ธรรมดามันก็รถขี่ซื้อกับข้าว
มาแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างพี่
ก็นี่ครับตะกร้าหน้าเป็นของดีมซูเปอร์
อ้าวทำไมอ่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ตะกร้าหน้าของมันนะอันนี้เป็นของดีมพี่ซื้อมาสี่ร้อยแบบยกแผงมาเลยพร้อมใส่
มือสองเหมือนกัน
ใช่ครับถึงบอกไงคันนี้อะไหล่มือสอง
อะไรมือสอง
รถวิ่งอะไหล่มือสองรถก็มือสองด้วย
แล้วคนมือสองวะ
อืมคนมือหนึ่งเมียเดียวด้วย
เฮ้ยใช่เปล่านี่เดี๋ยวให้ดูรถมือสอง
อนาคตมีออกทริป
ออกทริป
คันนี้แหละ
เอาคันนี้ไปออกทริป
ใช่
แล้วทำไมไม่เอาโซนิกไปออกทริปอ่ะ
อืมไม่ไหวโซนิกตอนนี้จอดอยู่
ทำไม
อ่าว่าจะทำลูกหกหก อย่างที่เคยบอกคลิปที่แล้ว
อ๋อ แล้วอย่างคันเนี้ยพี่คิดว่าจะทำอะไรเพิ่มเติมอีกไหม
ก็จะมีแบบเปลี่ยนท่อแล้วขึ้นลูกครับ
เป็นลูกอะไรพี่
ก็ไม่ไม่ห้าเจ็ดก็ห้าเก้าชักสาม
ลูกเชียร์เมียชักปะ
ลูกพี่เมียชักเอง
อะไรลูกอะไรลูกห้าเก้า
อ่าห้าเก้าชักสามครับไม่ห้าเก้าก็ชักเจ็ดชักเจ็ด
ทำเอง ทำเองเลยว่าไง
ก็เหมือนเดิมครับน้าพลอย
น้าพลอยอ๋อ
ร้านช่างพลอยองครักษ์
ร้านช่างพลอยโอคารา
ครับผม
ยังไงผมขอฟังเสียงหน่อย
ได้ได้ได้
โอ้โหเสียงเพราะจัง
ยังยัง
อ่ะยังเหรอ
เฮ้ย
โอเคดับเครื่องเลย
ดูครับ
แคมท่อสเตอร์
อ่ากัน ครับ
ไม่มีอะไรมากรถวิ่งอะไร
ใช่รถวิ่งอะไรโดนแซงก็แปลกแล้ว
ขี่เรื่อยๆไม่เน้นอะไรมากสภาพก็เหมือนเดิม
ใช่ครับ ครับรถขี่สวย
อืมโอเค
ขี่สวยซื้อกับข้าวให้พ่อ
ให้เมียมากกว่ามาก
<laughs>
โอเคเหมือนเดิมผลงานเฟซ
ครับผม ใช่ครับ ก็ Facebook แบงค์คัทชื่อเดิมครับ แล้วก็ฝาก TikTok หน่อย
TikTok อะไร
อ่าแบงค์คัทเหมือนกันครับ ชื่อเดียวกันเลย
อ๋อ
ก็จะมีอัปเดตคันคันนี้กับโซนิกสีเหลืองแล้วก็ปลาวาฬอีกคันหนึ่ง
ครับผม ปาวาน
ใช่ มีปลาวาฬสีดำอีกคันหนึ่ง
ปาวานนี่ทำโฉมใหม่ปะ
เดี๋ยวทำโฉมใหม่เดี๋ยวเอามาให้ชม
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวจะรอติดตามชม
อ่า โอเคครับ
โอเคก็เป็นยังไงสำหรับรถดรีมของพี่แบงค์ที่ซื้อมามือสองทั้งคันจริงๆรถวิ่งอะไหล่สภาพโอเคนะเพราะว่าเน้นใช้งานอย่างเดียวยังไงถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมไป subscribe ในช่องทาง YouTube ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนสวัสดีครับ